เฮ้ยแคนดี้นะแคนดี้แม่บอกให้ตื่นหกโมงครึ่งทำไมไม่ยอมตื่นสักทีนี่มันเจ็ดโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะไปโรงเรียนสาย เดี๋ยวไปปลุกแคนดี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยน่ารำคาญจริงไอ้ลูกคนนี้ ยังฉันนอนเล่นอยู่ได้อุ้ยมาถึงสักทีมาแคนดี้ตื่นได้แล้วลูกแม่บอกให้ตื่นได้แล้ว <laughs> แม่คะขอกินเบอร์เกอร์อีกชิ้นหนึ่งได้ไหมอ่ะ นี่แคนดี้แม่บอกให้ตื่น อาย หนูตื่นแล้วแม่จะตะโกนทำไมเนี่ยฮะโอ้ยโวยวายอยู่นั่นแหละคนนอนอยู่ไม่เห็นหรือไง นี่ลูกกล้าขึ้นเสียงกับแม่อย่างนี้ได้ยังไงฮะ ไปอาบน้ำอย่างนี้เลยต้องไปโรงเรียนแล้ว โอ้ยไปก็ได้แม่แม่ไม่ต้องมายุ่งแล้วนะเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำเองลงไปรอเลยค่ะ โอ้ยเออเดี๋ยวฉันลงไปรอ โอ้ยน่ารำคาญแม่จริงๆเลยจะปลุกอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ยให้ตื่นสายวันหนึ่งก็ไม่ได้ไปโรงเรียนสายวันหนึ่งไม่เห็นเป็นไรหรอกน่าเฮ้ยรีบเดินไปอาบน้ำก็ได้วะเฮ้ยเฮ้ยอาบน้ำก่อนแล้วกัน ฮึบเราอาบน้ำกัน โอ้ยโอ้ยน้ำก็หนาวจังเลยเนี่ยเฮ้ยหงุดหงิดไปหมดเลยหนาวไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยรีบมาล้างหน้าแปรงฟันดีกว่า แล้วก็ลงไปเจอแม่นะดิฉันเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง เฮ้ยแต่งตัวเสร็จสักที อย่าลืมเอากระเป๋าไปด้วยเลยเนี่ยถือกระเป๋าไป ทุกคนเราลงไปกินข้าวกันดีกว่า เฮ้ยฉันไม่อยากไปเลยอะ เฮ้ยแม่คะมีอะไรกินบ้างอะ อ้าวแคนดี้มาแล้วเหรอแม่จะบอกว่าเช้าเนี่ยแม่ทำกับข้าวไม่ทันนะโอเคไปกินก่อนแล้วกันอ่ะ โอเคค่ะแม่โอ้ยกินเค้กไปก่อนแล้วกันโอ๊ยแต่ทำไมรสชาติมันแบบนี้ล่ะคะคุณแม่ มันอาจจะไม่อร่อยแม่ทำครั้งแรกน่ะขอโทษด้วยนะลูก เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ฉันจะไม่ไปหรอกโรงเรียนน่ะฉันจะแอบไปกินอาหารที่อื่นแล้วก็ไปเล่นร้านเกม <laughs> โรงเรียนไม่ต้องไปสักวันหนึ่งก็ได้เอาแม่ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้ะลูกไปได้แล้วนะเดี๋ยวจะสายโอเคค่ะ <laughs> เฮ้ยฟ้าตาลหวัดดี อ้าวเฮ้ยแคนดี้ว่าไง แม่แกไม่ว่าว่ามาบ้านวันเนี้ยโอ้ยไม่ว่าหรอกฟ้า เอ้า แล้วงี้แกจะไม่โดนจับได้เหรอวะโอ้ยไม่โดนจับหรอกนะตาลเอามาเล่นเกมกันเถอะโอ้โหไปเร็วไปเร็วต้องรีบขับแซงแล้วรีบขับรถเร็วโอ้โห โอ้ยมันมากเลยอะฉันสนุกมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยฉันโอ้โหจะแพ้โอ้แพ้แล้วอ่ะ โอ้ยกากจริงๆเลยนะเนี่ยแก เอาฝ่าว่าฉันทำไมเนี่ย เฮ้ยฉันไปก็ได้ฉันจะไปหาข้าวกินแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ นั่นสิไว้เจอกันใหม่นะแก โอเคตาลฟ้าฉันไปแล้วล่ะ แม่ค้าเอาไก่ทอดที่หนึ่งจ้า ได้ค่ะได้ค่ะ โอเคไปเสิร์ฟลูกค้าก่อนอึ๊บ ฮึบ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  อ่ะเอาอันนี้ไปนะกินให้อร่อยนะจ๊ะหนู โอ้ยรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ อ่าสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ โหยแพงจังเลยนะคะแต่จ่ายเงินก่อนนะคะขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ โอเคค่ะไปกัน เฮ้ยมาอยู่ร้านคาราโอเกะซะหน่อยดีกว่าไม่โดนแม่ด่าหรอกนะ อ้าวอีหนูมาได้ไงเนี่ย หนูก็แค่เข้ามาฟังเพลงอะค่ะอ้าวแม่ไม่ว่าเหรอตัวยังแค่นี้อยู่เลยไปเรียนหนังสือเถอะลูก อ้าวมันเรื่องของหนูค่ะลุงอืมปากแค่นี้ด่าซะเจ็บเลยนะเนี่ย โฮ้ยฟังเพลงเจ๊เปิดเพลงให้มันมันๆกว่านี้ได้ไหม โอ้ยแค่นี้ก็มันจะแย่อยู่แล้วเนี่ยแกหูจะแตกแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยฟังแป๊บหนึ่งก็ได้เอ้ยกี่โมงแล้ววะเนี่ยเฮ้ยบ่ายสามแล้วเราต้องรีบกลับแล้วอะเจ๊คะหนูไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้ะลูกสวัสดีจ้า เฮ้ยเอาล่ะจะว่าไปเนี่ยใกล้ได้เวลาไปรับลูกแล้วนี่นานี่บ่ายสามกว่าแล้วใกล้สี่โมงแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวออกไปรับลูกดีกว่า อืมป่านนี้ลูกแคนดี้คงจะหิวแล้วนะเนี่ยไปไปกันไปกัน เฮ้ยเอาล่ะสวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณแม่ของน้องแคนดี้ใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะจะว่าไปแล้วเนี่ยทำไมไม่เห็นน้องแคนดี้มาโรงเรียนเลยคะ ฮะ จะไม่มาได้ยังไงคะ เมื่อเช้าเขาก็แต่งตัวออกไปนี่คะ ไม่นะฉันยังไม่เห็นหัวเขาเลยอะเออ โดดเรียนหรือเปล่าคุณแม่ นั่นสินะ หืยฉันโมโหแล้วนะเนี่ยในลูกคนนี้เนี่ย ถ้าฉันถ้ากลับมาเมื่อไหร่นะเดี๋ยวฉันจะเล่นงานให้หนักเลยขอบคุณนะคะครูที่ช่วยบอกฉันอะ คุณแม่ใจเย็นนะคะคุยกันดีๆก็ได้เออ ไม่เป็นไรค่ะก็เคลียร์กันดีๆนะคะ โอเคฉันกลับบ้านก่อนแล้วฉันโมโหแล้วเนี่ย เฮ้ยหนึ่งลูกคนนี้นี่เฮ้ยโดดเรียนจนได้เลยเสียคนหมดเดี๋ยวฉันนั่งรอมันตรงนี้นั่นแหละดูสิว่ามันจะมาไหมเฮ้ยกลับมาถึงบ้านสักทีเหนื่อยจังเลยอะแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ หนูกลับมาละ แคนดี้ นี่ลูกโดดเรียนมาใช่ไหม แม่แม่พูดอะไรอะหนูไม่ได้โดดเรียนซะหน่อยนะ แล้วทำไมครูที่โรงเรียนถึงบอกว่าแกไม่มาโรงเรียนฮะ ก็ก็หนูไม่อยากเรียนนี่นะ ก็ตอนแรกอ่ะ แม่ปลุกหนูแล้วก็ดุหนูอ่ะหนูก็เลยไม่อยากเรียน หนูก็เลยไปอยู่ที่อื่นมาแม่ หนูก็ไปกินอาหารไปเต้นร้องเพลงมาค่ะ หนูขอโทษนะคะ คุณแม่ แล้วใครสั่งใครสอนให้แกเป็นคนแบบนี้ ฉันจะไม่ตีแก แต่ฉันจะหักค่าขนมจากวันละยี่สิบเหลือวันละห้าบาท ดูสิแกยังจะมีเงินไปกินข้างนอกอีกไหม ฉันขอสั่งให้แก หยุดทำตัวแบบนี้ เพราะถ้าฉันจับได้คราวหน้า ไม่ใช่แค่คำพูดแน่ ไม้แขวนเสื้อมันจะลงหลัง หนูขอโทษค่ะ หนูกลัวแล้ว หนูไปแล้วแม่ เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ก็ไปเลยไป เฮ้ย เอาล่ะก็เป็นไงกันบ้างทุกคนวันนี้กับละครสั้นน้องแคนดี้โดดเรียนนะจ๊ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุณแม่ของแคนดี้ด้วยนะ เออ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย